น้อยๆเลือกไว้เด้อมาปล่อยขึ้นเด้อ
สวัสดีพี่น้องพ่อใหญ่ยัด
เห็นบ่
อันนี้หอยหยังนี่พ่อ
หอยเชอรี่หอยโข่ง
หอยเชอรี่พี่น้อง สวัสดียามเช้าเด้อจ้าเด้อ
น้อยๆเรียกไว้หน่อยตัวนี้ก็ได้
อืม นี่พี่น้องพ่อใหญ่ยัดเราไปเก็บหอยมาแต่อยู่สาเสือไปเฮ็ดเฮ็ดกินให้อีแม่ เอาไปให้เอาไปให้แม่นั่นบ่นี่พ่อ อืมพี่น้อง สวัสดีจ้า บังบอกหอยหลายหลายพี่น้อง ได้หลายบักคัก อันนี้เอามาเฮ็ดอีหยังกินแม่ อันนี้งัวเด้อพี่น้อง
นี่ลงเงียนไว้ในเฮีย
โอ้ยเฮีย
โธ่ นี่หลายอีหลีตัวนี้
นี่พี่น้อง
น้อยได้เงินตัวตุยัดนี่ผมว่าแม่น
อืม เอาไปพูน
เดี๋ยวเฮียให้อีกลง
โอ้ยเฮียสองหน่วยหนึ่ง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง คุณพ่อใหญ่ยักษ์ แม่ฝ่ายเราเฮ็ดหยังกินมื้อนี้สิพาไปเบิ่ง
ออมหอยที่ออม
มื้อนี้มื้อนี้สิออมหอย อันตอนนี้กำลังตั้งหม้อเฮ็ดอิหยังยามเช้า
ออม ออมซีนออมเนื้อ
ค่ะ ออมซี้นออมเนื้อเด้อพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่ง พ่อใหญ่ยัดตื่นแล้วแต่เรายังบ่ยังบ่กู้บอลเรา
โอ้ยหลายอีหลีตัวนี้
นี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ว้าย บักหอยเชอรี่แม่นบ่นี่ แม่นบ่แม่
แม่น
เอามาเฮ็ดอิหยังกินได้
ก้อยก็ได้อ่อมก็ได้
ฮะ อืม
เขาคือหลายค่ะการเลี้ยงไว้
อืม หลายคักหลายแน่พี่น้อง ถ่ายแล้วบ่ <laughs> ก็บอก อันนี้เด้อพี่น้องเด้อน้องปูเป้สิ พาเบิ่งเกียงัวตอนเจ็ดโมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พ่อใหญ่ยัดก็เอาหญ้าให้กินแล้วจักหน่อย น้องปูเป้ก็สิเอาหัวอาหารให้กิน มื้อนี้ตื่นเช้าพี่น้องก็เลยสิมา ถ่ายสู่เบิ่งมาพี่มาพี่ พี่ออกเด้อ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้เป็นหัวอาหารมาเบิ่ง ย่างมา นี่พี่น้อง หัวอาหาร อืม ยามยามเช้าให้กินส่ำส่ำนี้ก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราให้กินดู๋อยู่บ่ต้องให้กินหลาย อืม ผู้ละผู้ละตักก็พอเนาะพี่น้องเนาะ มีฮอดใบข้าวตัวนี้ พ่อใหญ่หยัดเลาเกี่ยวหญ้ามานะพี่น้อง มีใบข้าว ตัวนี้ตัวใหญ่ให้หลายจักหน่อย งัวข้อยก็มีชื่อเด้อพี่น้องชื่อลีวายกับค้ำคูณ พาเราไปเบิ่งอั่น แม่ใหญ่ฝ้ายอั่นเฮ็ดบักหอยต่อพี่น้อง แดดบ่ร้อนเด้อพี่น้องเป็นแดดตอนเจ็ดโมงเช้าเนาะจ้ะเนาะ มีฮอดห่อกุ้งอีก ปิดไฟล่ะแม่ถ่ายเห็นอิหยังเป็นน่ะ ปิดไป รู้เรื่องบ่นี่ อันนี้บักหอยพี่น้องบักหอยที่พ่อใหญ่หยัดเก็บมานะจ๊ะเนาะนี่ บักหอยพ่อใหญ่หยัดเก็บมาเด้อได้บักหลายหนึ่ง อืมเอานี่ มาเบิ่งข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียว ข้าวโอ้ข้าวเหนียวอุ่นไป คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันเว้าก็ได้ดอกแม่บ่มีไผว่าดอก แม่ใหญ่ฝ่ายถ่าย
<laughs>
แม่ใหญ่ฝ่ายอะถือกล้องบ่ฮอดกล้าเว้า จั่งซี้ที่ล่ะ ข้อยอยากหัวเลา
เอ้าบ่แม่บ่เว้าเนาะ
อันนี้ข้าวใหม่ เอาเตะไปด้วย ข้าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาสิให้เบิ่งส่งท้ายคลิปเบิ่งหน้าแม่ใหญ่ฝ่ายคนถือกล้องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งคนถือกล้องเรา เบิ่งเดี๋ยวนี้
<laughs> หน้าบ่ล้าง
หน้าบ่ล้างพี่น้อง สวัสดีจ้า ฝากติดตามช่องดีเจปูเป้นำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องปูเป้สิมาไลฟ์สดในช่อง YouTube แล้วพี่น้องก็กดติดตามไว้เด้อ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ พออย่าลืมบอกเพิ่นกด กดติดตามแหน่
เออก็ติดตามได้เด้อ
กด ซับสไครบ์พร้อม
ซับตะไคร้พร้อม
<laughs> สวัสดีจ้า กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี บ๊ายบาย